สวัสดีครับ ผมนายสิทธินนท์ สนธิศักดิ์ เลขที่ ยี่สิบสอง แผนกวิชาไฟฟ้ากำลัง ระดับชั้น ปวส สองทับสอง ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องการเขียนแบบติดตั้งไฟฟ้าครับ แบบไฟฟ้าคือ แบบทางเทคนิคชนิดหนึ่ง แบบไฟฟ้าจะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับระบบกำลังไฟฟ้า ระบบแสงสว่าง และระบบการสื่อสารสำหรับงานทางวิศวกรรมหรือทางสถาปัตยกรรม ก่อนที่จะเริ่มศึกษาการอ่านแบบไฟฟ้า ชนิดของแบบไฟฟ้านะครับ แบบไฟฟ้าโดยทั่วไปจะแบ่งออกเป็น สี่ ชนิดใหญ่ๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง แบบงานจริง สอง แบบงานฝัง สาม แบบไดอะแกรม สี่ รายละเอียดแบบครับ แบบงานจริงคือ แบบไฟฟ้าที่มีลักษณะเป็นภาพเสมือนจริง จะแสดงให้เห็นตามลักษณะภายนอกของการติดตั้งทางไฟฟ้าหรือแสดงให้เห็นตามลักษณะภายนอกที่ตามองเห็น โดยจะมุ่งเน้นไปที่การแสดงส่วนประกอบหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆครับ แบบไฟฟ้า แบบงานจริง แสดงตำแหน่งติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าของแผงหน้าปัดของตู้คอนโทรลไฟฟ้าครับ แบบผัง แบบผังคือแบบไฟฟ้าที่แสดงโดยภาพสองมิติ มีความกว้างและด้านยาว แบบผังจะแสดงรายละเอียดต่างๆ โดยการวัดมาเป็นส่วนๆ เช่น แบบผังไฟฟ้ากำลังจะแสดงรายละเอียดว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ เช่น หลอดไฟ ปลั๊กไฟ สวิตช์ไฟ และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ ถูกติดตั้งอยู่ที่จุดใดของพื้นที่บ้าง แบบไดอะแกรมคือแบบไฟฟ้าที่แสดงทางเดินของสายไฟฟ้า การเดินของสายของอุปกรณ์ไฟฟ้า ลำดับการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้า ความสัมพันธ์ของอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือการต่อสายและการติดตั้งทางไฟฟ้าเป็นต้นครับ หลักการเขียนแบบ การออกแบบเป็นงานที่มีความกว้างมาก ต้องใช้ข้อมูลมากมายในการตัดสินใจใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมเพื่อให้ได้ระบบที่ดีที่สุด ถูกต้องและปลอดภัย สัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนแบบไฟฟ้าทั่วไปที่ใช้ในบ้านพักอาศัยนะครับ ตามรูปเลยนะครับผม ไฟติดเพดาน ไฟฝังเพดาน โคมไฟห้อย โคมไฟในสวน โคมไฟผนัง หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับผม มีเตารับทั่วไป เตารับมีอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่ว เตารับมีสวิตช์ควบคุม เตารับแบบกันน้ำ เตารับสี่เต้า เต้ารับฝังพื้นนะครับผม แล้วก็ส่วนหลักๆที่สำคัญเลยนะครับผม ก็จะมีตู้ควบคุมแสงสว่าง ตู้ควบคุมหลัก แล้วก็สายป้อนนะครับ การเขียนแบบไฟฟ้า การเขียนแบบไฟฟ้าโดยทั่วไปอาจจะแยกหรือไม่แยกวงจรกำลังกับวงจรแสงสว่างก็ได้ครับ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเขียนแบบติดตั้งเท่านั้นนะครับผม แรงบันดาลใจคลิปนี้นะครับผม ความสำเร็จไม่ได้มาจากความบังเอิญ แต่มาจากความเสียสละขยันหมั่นเพียร ศึกษา เรียนรู้อย่างหนัก และเหนือสิ่งใด มันมาจากความรักในสิ่งที่กำลังทำหรือศึกษาอยู่นั่นเองครับผม วันนี้ผมขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม นำเสนอวิชางานไฟฟ้ากำลังสองครับผม